อำนาจที่ถือทำแทนปวงชน ราชการทุกคน ยึดกฎระเบียบวางไว้ เมื่อได้รับเกียรติทำหน้าที่อย่างภาคภูมิใจ ต้องอย่าใช้ในทางผิดทุจริตโกงกิน อำนาจต้องใช้โปร่งใสโดยชอบ ตามระบอบ ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สิน ละโมบโลภมาก ถือปิงทากสูบเลือดแผ่นดิน เป็นตงชิน กินไม่หมดคดกินตะลาง รู้สำนึกในบุญคุณชาติ กล้าหาญไม่ขลาด เปิดโปงคนชั่วขัดขวาง ปฏิญาณสาบานตราบจนสิ้นร่าง ไม่ออกนอกทาง ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม อำนาจที่ได้อย่าใช้ขูดรีด ส่วยสินเหมือนมีด กรีดแทงดั่งพร้อยรอยจ้ำ ของร้อนก้อนถ่าน คืนเขมือบเผาไหม้มอดดำ ขอเตือนย้ำ ใครตะกามยึดทรัพย์หมดตัว